เจริญธรรมสำนึกดีญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ท่านและอาตมาก็คงเคยได้ยินเนาะคำพูดของคนที่ชอบคอมเมนต์หรือคนที่ชอบตำหนิพระ ว่าไม่ตรงทางเนาะ มันเป็นอะไรที่ ที่น่าคิดมากเนาะพอเรามาคิดถึงเรื่องแบบนี้ เราก็ไม่ได้มีอารมณ์โกรธนะ แต่เราอยากจะรู้ว่าคำว่าไม่ตรงทางในความหมายเนี่ย ทางที่คนตั้ง มันคือทางแบบไหน ทางดีหรือทางชั่ว ถ้าบอกว่าพระไม่ตรงทางดีใช่ไหม ถ้าพระไม่ตรงทางดี งั้นพระก็เป็นพระชั่วสิ แล้วถ้าเป็นพระชั่ว แล้วคนเขาจะทำบุญกับใคร เนาะหุ่นยนต์ละมั้ง ทีนี้การที่เรามาสมาทานหรือมาปฏิบัติมารักษาศีลนี่เพื่อเป็นแบบอย่างแล้วก็ยังมีคนที่มาตำหนิ มาคอมเมนต์มันก็เป็นเรื่องปกติ มันเป็นปกติอยู่แล้วแต่ถามว่ามันผิดปกติตรงไหนผิดที่ คนที่พูดคอมเมนต์คนที่พูดตำหนิเนี่ยเขา เคยปฏิบัติธรรมไหม เขารู้จักศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อไหม เขาเคยเข้าวัดไหม เขาเคยทำบุญไหม เขารู้ถึงธรรมะ แบบไหนในสไตล์ของเขา เขาคิดถึงธรรมะในรูปแบบใด เขาเห็นว่าผ้านี้ชื่อผ้าอะไร อ่าเขาก็ต้องคิดอยู่แล้ว เราพูดถึง สติก่อน อ่า สติ ในตอนที่เขาพูดเนาะเขาไม่รู้ว่ามันเป็นบาป เขาพูดมาด้วยความคึกคะนองเขาพูดมา ด้วยความที่อยากจะเหยียดเหยียดพระว่าไม่เก่งทั้งเหยียดทั้งเหยียบนะไม่เก่งเหมือนเขาเขาอาจจะมีความรู้ที่ดีกว่าที่เหนือกว่าความรู้ที่เป็นความรู้ทางโลกอะ ความรู้ที่มันหยาบ ความรู้ที่มันเป็น เป็นอะไรที่ไม่เป็นแก่นสาร ไม่เป็นคุณค่าเนาะ เป็นลักษณะของวัตถุเฉยๆแต่คุณค่าของจิตใจเราก็ เอาง่ายๆเรามาพูดถึงอย่าง <coughs> อย่างสติเราก็ พูดถึงสติปัฏฐานปัฏฐานสี่เนาะเราก็จะเห็นว่ามีกายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาธัมมานุปัสสนาคือพิจารณาให้เห็นนะ ให้เห็นอะไรกายาให้เห็นกายเวทนา ให้เห็นว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่ตัวเขาตัวเราเนาะไม่ใช่ตัวกูเนาะจิตตานุปัสสนาพิจารณา ให้เห็นสิ่งที่เศร้าหมองให้เห็นมลทินต่างๆให้เห็นอารมณ์ เนาะว่าไม่มีอะไร เป็นแก่นแท้ เป็น มั่นคงเป็น อะไรที่ยั่งยืนอะไรอย่างนี้ธรรมานุปัสสนา พิจารณาให้เห็นกุศลหรืออกุศล ที่มันเกิดขึ้นในจิตเนาะ ธรรมนี้ก็สักว่าเป็นสภาวะธรรมไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ตัวเขาคือคุณรับรู้แบบนี้ไหมคนที่มาว่าพระไม่ตรงทาง คุณรับรู้ไหมว่าเขาถือศีลสองสองเจ็ดนี่เพื่ออะไร นะ เขาถือเพื่อใครเขาถือเพื่อหยุด หยุดกิเลส หยุดสิ่งชั่วร้ายหยุดความชั่วทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นในจิตใจเพื่อให้ กายวาจาใจเนี่ยไม่ไปกระทบกระทั่งทำร้ายทำลายคนอื่นเขาอยากอยู่อย่างสงบแค่นั้นเอง ถ้าคุณมาคอมเมนต์คุณมาตำหนิ คุณคิดว่าคุณดีกว่าพระแล้วคุณเป็นอะไร ถึงจะดีกว่าพระ ถ้าดีกว่าพระสูงกว่าศาสนาแล้วคุณจะเป็น เป็นมนุษย์หรือเป็น อมนุษย์หรือจะเป็นแบบไหน คุณต้องไปคิดณจุดนี้นะถ้าว่าพระไม่ตรงทางคุณลองปฏิบัติดู การปฏิบัติไม่ใช่ของง่ายนะครับตั้งแต่อะไรนะที่เขาว่า อานาปานสติอย่างนี้การกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนี่ย พิจารณาจิตให้เห็นจิตเนี่ย อ่าคุณทำได้ไหมพุทโธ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 เนี่ย คุณทำได้ไหมคุณภาวนาให้มันเกิดให้มันเห็นรูปธรรมไหม รูปธรรมคืออะไรรูปธรรมคือสภาวะนะครับ สภาวะที่เรารู้นะครับเพื่อให้จิตเราเน่ะเห็นกายเรา เห็น จิตเราแยกกายออกจากจิตนะครับแยก แยกให้เห็นทีละนิดแยกให้เห็นความละเอียดแยกให้เห็น เห็นกายใจวิญญาณให้เห็น ให้เห็นปัญญาปัญญาด้านต่างๆปัญญาในการรับรู้สภาวะธรรมอีกหลายๆหลักธรรมเนาะ แล้วถ้าว่าพระไม่ตรงทางเนี่ย คุณมีเส้นทางอะไรให้พระเขาเดิน นะคุณลองพิจารณาดูคุณมีอาชีพไหนให้พระเขาปฏิบัติ เขามาอยู่อย่างนี้เขาเป็น เขาเป็นไอดอลเขาเป็นแบบอย่าง เขาเป็นหลักที่ดีของศาสนาพุทธก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วแต่คนที่มองไม่ดีนี่จิตคุณเป็นจิตแบบไหนเป็นจิตพุทธหรือเป็นจิตอิสลามหรือเป็นจิตแบบ อยากปรามาสเฉยๆอยากปรามาสพระภิกษุสงฆ์แล้วคุณดีกว่าสงฆ์แล้วคุณ คุณ ในลักษณะสี่หน้าข้อเนี่ย หรือการไม่พูดพูดร้ายไม่ทำร้าย เนี่ยคุณทำได้ไหม จิตที่คิดดีย่อมนำความสุขมาให้แล้วจิตคุณคิดดีหรือยัง คุณต้องคิดเอาแค่นี้เอาหลักนี้นะครับอันนี้มาวิเคราะห์ให้ให้ฟังเฉยๆนะครับมันมีเรื่องอีกหลายเรื่องให้ต้องวิเคราะห์นะครับแต่ว่า <coughs> คนที่มาว่าพระไม่ตรงทางเนี่ยคุณเลิกจากความเป็น เป็นเป็นอบายมุขได้ไหม คุณสละได้ไหมซึ่งความเป็นนักเลงคุณสละได้ไหมซึ่งความ เล่นการพนันอย่างนี้คุณสละได้ไหมเรื่องการคบคนชั่วเป็นมิตร คุณสละได้ไหมเรื่องสุราเมรัยอย่างนี้ คุณต้องดีกว่าพระก่อนคุณถึงจะสอนพระได้ ไม่งั้น มันก็จะมีหลายเหตุหลายปัจจัยที่จะทำให้ คุณคิดว่าตัวเองดีแต่ว่าคุณก็ไม่ได้ปฏิบัติดีนะครับ ถ้าคุณปฏิบัติดีกว่าพระสูงกว่าพระแล้วก็ค่อยมา มาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับแต่การวิเคราะห์วิจารณ์ไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ก็ควรอยู่ในขอบเขตของ ของการเคารพนิดหนึ่งนะครับมันจะเป็นเขาเรียกว่า รู้จัก เคารพผู้หลักผู้ใหญ่หรือเคารพผู้มีศีลผู้ทรงศีลนะครับ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้จบก่อนนะครับเพราะว่า <laughs> จะต่อใน อี พี ต่อไปเนาะ